ทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง เสนอ
กันขึ้นมาทีหลังไปด้วยกันไม่มีเหงา แม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเราเที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
จับมือกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
สวัสดีครับเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดลพบุรีครับแล้ววันนี้เราจะมาเที่ยวกันแบบฟินๆให้รอบเมืองลพบุรีเลย การมาลพบุรีในครั้งนี้เนี่ยนะครับเราจะมาลบภาพจำเดิมๆเพราะว่าน้องลิงเนี่ยลดลงแล้วครับและพิกัดจุดแรกที่เราจะไปเช็คอินกันนั่นก็คือศาลพระกาฬถ้าเราไม่ไปถือว่ามาไม่ถึงลพบุรีครับ ครูอ้ำสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
มาลพบุรีทั้งทีนะครับมีเจ้าบ้านพาเที่ยวก็จะอุ่นใจหน่อยนะครับเห็นว่าที่นี่เนี่ยนะครับศาลพระกาฬเนี่ย
ครับ
จะมีการแบบปรับรุกนะดูแบบ
ครับ
ดูดีขึ้นอ่ะ
ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ สิ่งแรกที่เห็นเลยเนี่ยเราจะเห็นความสะอาดที่มากเพิ่มขึ้น แล้วก็สีสันเนี่ยสดมากเพิ่มขึ้นครับผมทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยทุกคนที่อยากมาเที่ยวที่นี้นะครับ
ครับ
สามารถเข้าถึงได้ง่ายเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ
อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ลิงก็น้อยลง
ครับ น้อยลงครับ เพราะว่ามีการจัดระเบียบ แล้วก็ควบคุมประชากรลิงครับผม
อย่างนี้ถ้าหากว่าเราอยากจะรู้ประวัติของศาลพระกาฬเนี่ยเราสามารถสอบถามใครได้บ้างครับ
ครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าคนลพบุรีทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้ว แต่วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญมาท่านหนึ่งนะครับ ผมขอยกหน้าที่ให้กับคุณตังโมแล้วกันนะครับผม
สวัสดีครับน้องแตงโมครับ
ครับ สวัสดีครับ
มาถึงตรงนี้ด้านหลังของเราเนี่ยเป็นศาลพระกาฬใช่ไหมครับ
ครับผม
ส่วนด้านหน้าของเราเนี่ยเป็นพระปรางสามยอด
ครับพระปรางสามยอดครับ
ทั้งสองสถานที่นี่เกิดในยุคเดียวกันไหมครับ
ศาลพระกาฬนี่จะเกิดก่อนประมาณ200 ปีนะฮะในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 นะฮะแต่ก็มีการใช้งานเรื่อยมาจนถึงพุทธศตวรรษที่ 18 นะฮะซึ่งตอนช่วงพุทธศตวรรษที่
อ๋อ ครับ
18เนี่ยพระปรางสามยอดก็มีการก่อสร้างขึ้นมานะครับ
แล้วแต่เดิมเนี่ย ศาลพระกาฬเนี่ยมีชื่อว่าอะไรครับ
เดิมโดยทั่วไปจะเข้าใจเรียกกันว่าศาลสูงเนื่องจาก ลักษณะแห่งการก่อสร้างเนี่ยมันสูงเด่นขึ้นมานะฮะต่อมาก็มีการค้นพบเทวรูปของบุคคลที่มีสี่แขนนะฮะแต่ว่าส่วนหัวส่วนแขนเนี่ยหักหายไปนะก็เลยอนุมานว่าเป็น
ครับ
เจ้าพ่อพระการก็เหมือนกับเป็นเทพารักษ์ที่แบบคอยปกปักรักษาเมืองลพบุรีสาเหตุที่ได้ชื่อว่าศาลสูงเพราะว่าฐานเนี่ยฐานยกสูงขึ้นไปเป็นศิลาแลงก่อขึ้นไปยกสูงส่วนที่เป็นทางขึ้นเนี่ยได้สี่ทิศ
ขึ้นได้สี่ทิศเลย
ขึ้นในสี่ทิศแต่โดยลักษณะเนี่ยควรจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเสมอไม่ว่าจะเป็นเทวาลัยอะไรก็ตาม
ครับ ตอนนี้เราข้ามมาจากศาลพระกาฬนะครับ เพื่อที่จะมาที่พระปรางสามยอดนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อย่างที่ครูอ้ำบอกว่าลิงน้อยลงแล้วเนี่ยตอนนี้เขามีการจัดการเรื่องลิงยังไงบ้างครับ
ครับ เนื่องจากเราทำการควบคุมประชากรลิงเราจึงต้องการจัดระเบียบเนี่ยให้ลิงเนี่ยอยู่เป็นที่เราจึงทำการลดประชากรลิงควบคุมให้ลิงเนี่ย ได้ไปอยู่ในสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีที่เขาได้จัดนะครับผมดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้โดยรวมคือ อันตรายต่อโบราณสถานเนี่ยมันน้อยลงเราได้บ้านเมืองของเรากลับคืนเรารวมถึงพื้นที่เศรษฐกิจของเราด้วยครับผม
พระปรางสามยอดนะฮะเป็นโบราณสถานสำคัญ ที่หนึ่งโดยเทคนิคแล้วคือปราสาทสามหลังตั้งอยู่บนฐานเดียวกันแล้วก็มีฉนวนทางเดินเชื่อมหากันนะแต่ทีนี้ด้วยคนไทยเรียกเห็นเป็นพระปรางก็เรียกปรางสามยอด
ครับ
นะ ปรางสามยอดที่เป็นถือว่าเป็นพุทธสถานแทนองค์พระรัตนตรัยมหายานนะก็คือบุคลาธิฐานของพระรัตนตรัยเนี่ย โดยปราสาทองค์กลางเนี่ยก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปนาคปรกนะ องค์ฝั่งทิศใต้ที่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นปรัชญาปารมิตาเป็นผู้หญิงตัวแทนแห่งปัญญาก็คือพระธรรม ส่วนหลังทิศเหนือก็จะเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรซึ่งเป็นตัวแทนของนักบวชโดยทั่วไปก็คือแทนพระสงฆ์รวมกันเป็นพระรัตนตรัยในศาสนาพุทธนิกายมหายานนะซึ่งเฟื่องฟูอยู่ณตอนนั้นสร้างในสมัยพุทธศตวรรษที่ 18นะตรงกับสมัยบายนของ วัฒนธรรมเขมรโบราณลักษณะแห่งการก่อสร้างก็คือเป็นเนินดินที่ถมขึ้นมานะอาจจะเกิดจากการขุดสระน้ำโบราณซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือชื่อว่าสระมโนราเนี่ยขุดดินตรงนั้นขึ้นมาถม บริเวณนี้ให้เป็นเนินขนาดใหญ่แล้วก็ก่อสร้างด้วย ศิลาแลงแล้วก็มีการฉาบปูนปั้นปูนนะฮะ สันนิษฐานว่าแต่เดิมเนี่ยคงจะมีลวดลายของ ส่วนประกอบสถาปัตยกรรมที่เป็นหินทรายด้วยนะครับเช่นทับหลังต่างๆแล้วก็ กลีบขนุน นะฮะแล้วบางส่วนก็เป็นปูนปั้นเข้าไปด้วยนะฮะแล้วแต่ความถนัดของช่างในสมัยนั้นส่วนรูปเคารพที่อยู่ด้านในก็จะสลักจาก หินทรายสำหรับอาคารที่อยู่ด้านหน้าที่เป็นอิฐนะฮะก็จะสร้างในสมัยอยุธยา นะฮะน่าจะเป็นช่วงรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับซึ่งมีพระราชนิยมในการสร้างวิหารไว้ในทุกๆที่ที่เป็นศาสนสถาน
มาเห็นลพบุรีในวันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่ายังคงมีมนต์เสน่ห์ของความเป็นเมืองเก่าอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกัน
ครับ
ก็ยังสังเกตเห็นนะครับ street art ที่มีอยู่หลายจุดเลย
ครับ
เดี๋ยวครูอ้ำต้องพาผมเที่ยวนะ
แน่นอนครับ
แต่ยังไงก็ตามนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องแตงโมมากๆเลยนะครับที่ให้ความรู้แบบละเอียดยิบเลยครับ
ครับยินดีครับขอบัคุณครับ
ขอบคุณคร บ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
พบกับราย
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
ตอนนี้นะครับครูอ้ำพาผมเนี่ยเดินลัดเลาะนะข้างกำแพงนี่มีผลงาน
ครับ
street art เยอะมากเลย
เยอะครับ
ทำไมถึงแบบมีผลงานเยอะขนาดนี้ครับ
ผลงานที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเนื่องด้วยงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเมื่อปีที่แล้วที่จัดเป็นขึ้นครั้งที่ 37 นะครับ
ครับ
ก็ หลังจากได้มีการบริหารจัดการการแก้ปัญหาเรื่องประชากรลิงล้นเมือง
อ่า
นะครับเราพยายามคืนสีสันและก็กระตุ้นเศรษฐกิจให้กับจังหวัดลพบุรีดังนั้นเนี่ย
อืม
เราก็เลยมีแนวคิดนะครับ ในการสร้างผลงานทางศิลปะนะครับด้านบนผนังกำแพงเกิดขึ้นหรือที่เราเรียกกันว่า street art นั่นเอง
อย่าง street art ที่อยู่ในบริเวณตัวเมืองอะไรแบบนี้ครับ
ครับ ครับผม
จะมีกี่จุดให้เราได้เห็นบ้างครับ
สำหรับจุดหลักๆแล้วนะครับมีด้วยกันทั้งหมดอยู่4จุด นะครับ จุดนำร่องเนี่ยจะเป็นบริเวณด้านรอบสวนราชานุสรณ์
ครับ
นะครับซึ่งเป็นการดึงสถาบันการศึกษาที่อยู่ในจังหวัดลพบุรีมาแข่งขันกัน
อืม
พอเป็นจุดนำร่องหลังจากนั้นเราได้ความสวยงามมาก็จะเป็นการขยายจุดเพิ่มเติมก็จะเป็นจุดต่อไปก็จะเป็นบริเวณสี่แยกเส้งเฮง
อ่า
นะครับก็เป็นจุดไฟแดงนะครับเป็นจุดไฟแดงมีความสวยงามและเราก็ได้ขยายไปที่จุดตรงสี่แยกเทวสถานปางแขกพื้นที่มีความกว้างกว่านะครับได้สีสันที่สวยงามมากกว่าแล้วก็ในจุดสุดท้ายก็จะเป็นส่วนของ
ครับ อืม
บริเวณฟุตบาททางเท้าตรงข้างพระปรางสามยอดก็ทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็ได้ส่งเสริมให้เอกชนเนี่ยมาทำตัว
อืม
Wall Street ขึ้นมา
ครับ
ถ้ารอบตัวเมืองลพบุรีจะเห็นว่าจะมีหลายร้านค้าหลายคาเฟ่นะครับได้ทาสีตึกและในแนวของความเป็น street wall
อื
ขึ้นไปเลยดังนั้นสวยแน่นอน
ม ครับ
แล้วก็สีสันสดใสและอยู่คงได้นานกว่าด้วยครับผม
โอ้โหเจ๋งมากเลยเนาะอืม
ครับผม ตรงนี้ร้านเทปทาว
โอ้โห
รู้จักเราเกิดทันตลับเทปไหม
ทันครับ
ทันใช่ไหม
ทันทันทัน
หลายร้านเนี่ยมันเป็นแต่ก่อนเนี่ยเด็กยุค 80 90 เนี่ยเราจะเกิดมาพร้อมกับพวกเทปคาสเซ็ตใช่ไหมแล้วก็แผ่นซีดีซึ่งพอเดี๋ยวนี้พอมันเป็น
ใช่
MP3 MP4 ไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่มีสิ่งเหล่านั้นหาฟังนะครับร้านนี้เป็นร้านเดียวที่ยังคงอยู่
อืม อ๋อ
และก็ยังขายอุปกรณ์ที่ยังใช้ได้จริง
โห
และก็คงรักษาในส่วนของเทปแล้วก็แผ่นซีดีและ DVD ไว้ด้วย
โห
เลยทำให้เป็นร้านเดียวที่มีความเป็นวินเทจมากๆแล้วพอการเวลาผ่านไปของเหล่านี้เมื่อมันกลายเป็นวินเทจราคามันพุ่งขึ้นสูง เห็นไหมเดี๋ยวนี้ก็มันสามารถขายได้นั่นเอง
จุดนี้ผมจำได้
ครับผม
ชอบมีแบบว่าวัยรุ่นเนี่ยเขามาเช็คอินกันที่นี่เยอะ
จริงๆไม่แค่วัยรุ่น
ครับ
นะครับวัยผู้ใหญ่ก็มา
ผู้ใหญ่อย่างเรา
วัยผู้ใหญ่กว่าเราจริงๆวัยผู้ใหญ่กว่าเราก็มา เพราะว่า ลพบุรีเนี่ยเป็นเมืองประวัติศาสตร์
ครับ
เราก็มีประวัติศาสตร์ที่จะขายตัวเองเหมือนกันแต่สิ่งที่สามารถเพิ่มเติมเข้าไปนอกจากประวัติศาสตร์เนี่ยในตัวเมืองลพบุรีรู้ไหมนั่นคืออะไรคือความคลาสสิกนั่นเอง เราใส่เมืองประวัติศาสตร์ควบคู่ไปกับความคลาสสิกนะครับมันจะกลายเป็นเมืองที่มีความนี่คืออัตลักษณ์ของลพบุรี
อ่า
ที่ไม่มีที่ไหนเหมือนนั่นเอง
ใช่ใช่
นะครับแม้กระทั่งผนังที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เราก็จะเห็นเลยว่านี่คือบ้านของเอกชน
อ่าฮะ
เขาแค่อยากให้คนเนี่ยมาเข้าร้านเขา
ครับ
เขาก็เปิดพื้นที่ผนังบ้านเขา ให้กลายเป็นฟรีโฆษณาสำหรับคนที่อยากมาทำสำหรับกลุ่มที่อยากมาโปรโมตตัวเองแค่นี้ก็ได้แล้วเพราะว่าลพบุรีเนี่ยมีตึกแบบนี้เยอะแยะมากมายไปหมด
โอ้โห
ครับ
อันนี้นะครับเป็นโรงหนังเก่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็น
ชื่อ
โรงหนังที่ชื่อว่ามาลัยรามานะครับผมแต่ตอนนี้เรามีนามสกุลเพิ่ม
มาลัยรามา คือ
มาลัยรามาคาเฟ่
มีคาเฟ่ด้วย
ใช่นะครับอยากรู้ที่มาที่ไปไหมว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้
ใช่อยากรู้ครับ
เพราะว่าแบบเดิมเนี่ยนะครับตอนที่ประชากรลิงยังไม่เยอะยังไม่ล้นเมืองตรงนี้คือโรงหนังเก่าชื่อมาลัยรามาซึ่งเป็นโรงหนังที่เป็นโรงหนังแรกนะครับที่อยู่ใจกลางเมืองลพบุรีเลยแล้วหลังจากนั้นพอประชากรลิงเพิ่มขึ้น
ครับ
เมืองลพบุรีก็เริ่มกลายเป็นเมืองร้างเพราะประชากรลิงเนี่ย
ยืด
สร้างผลกระทบเยอะแยะมากมาย
ครับ
เพราะตอนนี้ได้มีการจัดระเบียบเพิ่มเติมมากเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ก็ได้กลายเป็นคาเฟ่นะครับศูนย์รวมคาเฟ่ทั้งหมด5ชั้นเนี่ยมีกันแต่ละชั้นเนี่ยหลายคาเฟ่มากเลยใช่และจุดเด่นของตรงนี้คืออะไรรู้ไหม location มันดีมากเพราะว่าถ้าเราขึ้นไปถึงชั้นบนนะครับเราสามารถมองเห็นพระปรางสามยอดแล้วก็ศาลพระกาฬรวมถึงสถานีรถไฟแล้วก็ตัวเมืองลพบุรีได้ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวครับผม
วันนี้เนี่ยนะครับจังหวัดลพบุรีเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับแต่ที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยเนี่ยก็คือ รางรถไฟที่ผ่ากลางเมืองนะครับแล้วก็ยังเห็นโบราณสถานสำคัญสำคัญมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลพระกาฬนะครับพระปรางสามยอดหรือแม้กระทั่งตรงโน้นนะครับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุใช่ไหมครับ
ครับผม
พูดถึงรางรถไฟนิดนึง
ครับ
ตรงนี้เห็นกางเต็นท์เต็มไปหมดเลยนี่ขนานไปกับรางรถไฟเลยนี่คืออะไรครับ
ครับ อันนี้คือเป็นนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจของทางเมืองลพบุรีเนี่ยตัวใจกลางเมืองลพบุรีให้กลับมาฟื้นคืนชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับจึงได้มีการจัดถนนคนเดินในทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ในช่วงเย็นนะครับถึงช่วงค่ำนั่นเอง
วันนี้วันอาทิตย์ด้วย
ถูกต้องครับอยู่ไหมครับผมอยู่นะเดี๋ยวเย็นนี้เราไปกันดีกว่าไปหาอะไรกินด้วย
อยู่ครับอยู่ครับ ได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับผู้อ้ำครับ
นะครับ ครับ ว่ามา
ขอไปเช็คอินที่พักแป๊บหนึ่งเพราะได้เวลาแล้ว
โอเคครับผม
เดี๋ยวเย็นนี้เราเจอกัน
โอเคแล้วกลับมาเจอกันช่วงเย็นครับ
ครับ
ครับผม
ร่วมเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJEV
เดินเที่ยวกันมาครึ่งวันแล้วนะครับ ถึงเวลาที่เราต้องมาเช็คอินกันบ้างแล้วล่ะ และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ที่พักแห่งใหม่นะครับ นั่นก็คือ The Six Resort ลพบุรีครับ เท่าที่ดูเนี่ยนะครับจากภายนอกเนี่ยนะครับก็จะมี 2 แบบ
ครับ
ทั้งมินิมอลแล้วก็โมเดิร์นใช่ไหมครับ
ครับ
พี่กรณ์ได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
พอดีเป็นคนชอบทานกาแฟเข้าคาเฟ่ครับก็เลยเห็น สองสไตล์นี้เป็นที่นิยมกับสำหรับลูกค้าทั่วไปครับเราก็เลยนำมา
ครับ
ตกแต่งในส่วนของรีสอร์ทของเราเพื่อที่จะได้เป็นที่ถูกใจกับลูกค้า
อ๋อ
สามารถมาถ่ายรูปได้และมาพักได้
มองจากภายนอกในฝั่งโมเดิร์นเนี่ยข้างนอกเหมือนกันหมดเลยข้างในนี่เหมือนกันไหมครับ
ข้างในจะแตกต่างกันตรง เฟอร์นิเจอร์ สีของเฟอร์นิเจอร์แล้วก็สีของกระเบื้อง
อ๋อ ครับผม
ครับห้องนี้ก็จะแต่งสไตล์เป็นมินิมอลเป็นกระเบื้องลายไม้
ครับผม อืม
ครับ ครับเฟอร์นิเจอร์จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้
อ๋อก็โล่งๆสบายๆครับ
ครับแต่เน้นเฟอร์นิเจอร์ไม้ ให้ดูบรรยากาศในห้องอบอุ่น
อื
ครับเปรียบเสมือนบ้านเนี่ย
ม ครับผม
ครับ
จริงๆก็กว้างเหมือนกันนะครับพูดถึง
กว้างครับครับ
มองข้างนอกเหมือนเล็กนะแต่เข้ามาก็คือเหมือนแบบสบายเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่ ไซส์เดียวกัน
ใช่ครับ
เหมือนกันแทบจะทุกอย่างเลยแต่ว่ากระเบื้องเนี่ยไม่เหมือนกันเมื่อกี้ลายไม้อันนี้ลายหินอ่อน
ครับ แตกต่างกันใช่ครับครับอันนี้ลายหินอ่อนครับครับ
อันนี้อยู่ในโซนของมินิมอลเหรอครับ
ใช่ครับเป็นโซนมินิมอล
โอ้โห มาถึงห้องมินิมอลข้างในก็คือเน้นความแบบอยู่สบาย
ครับ ใช่ครับโปร่งโล่ง
นะครับ ดีครับห้องนี้น่านั่งน่านอนมากๆเลยเตียงก็นุ่มนะครับถ้าหากว่าใครมาลพบุรีเนาะอย่าลืมนะครับที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่ามาเช็คอินนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ได้เวลามาเช็คอินรอบค่ำกับถนนคนเดินลพบุรีแล้วนะครับ
ครับผมถึงแล้วครับผม
ถึงแล้วอย่างเป็นทางการนะฮะ
นะครับ ครับ
เขาบอกว่าถนนคนเดินที่เนี่ยเพิ่งเปิดมาได้ไม่นานใช่ไหมครับ
ไม่นานครับผมก็เพิ่งเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมานี้เองสดๆใหม่ๆเลยครับ
อ๋อแล้วเขาเปิดวันไหนบ้าง
โดยปกติเนี่ยเราจะเปิดนะครับถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลพิเศษเราจะเปิดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับผม
ครับ วันอาทิตย์โหเรา
ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง 5 ทุ่มโดยประมาณครับ
โอ้4 โมงเย็นถึง5 ทุ่มอันนี้ใครอยากกินอะไรแบบจุกๆนี่ก็สามารถมาเดินเส้นนี้ได้เลย
ครับผม ได้เลยครับอาหารการกินรวมถึงงานคราฟต์ก็มีนะครับงานศิลปะท้องถิ่นเองก็มีด้วย
นี
นะครับผม่
ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นอันนี้จิ๋วที่สุดเลย
เขาบอกว่าอาหารเนี่ยจะแซ่บไม่แซ่บเนี่ยต้องดูว่าไลฟ์สไตล์เนี่ยของคนที่ปรุงเนี่ยเขาเป็นยังไง
อาหารหลากหลายมากดูไม่น่าเบื่อเลยเพราะว่าดูแล้วอยากกินทุกร้านเลยถ้าหากว่าคนที่ชอบเดินแบบถนนคนเดินแบบนี้แล้วถ้าเขาไม่ได้มาเสาร์อาทิตย์เนี่ยเรามีวันอื่นให้เขาเลือกไหมครับ
ครับผม มีครับผมเฉพาะในตัวเมืองลพบุรีเนี่ยเราจะมีตลาดถนนคนเดินทุกๆวันพุธด้วยจะเป็นถนนที่ตั้งแต่ทางรถไฟนะครับมุ่งตรงไปสู่วังนารายณ์นะพระนารายณ์ราชนิเวศนั่นเองจะมีทุกๆวันพุธเลยวันพุธก็จะเวลาประมาณกันเลยครับตั้งแต่เวลา
อ่า ครับครับ
4 โมงเย็นโดยประมาณนะครับจนถึงเวลาประมาณ 4 ทุ่มโดยประมาณ
อ๋อไม่ดึกมาก
ครับผม ไม่ดึกมากไม่ดึกมากนะครับ
นี่ครับถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากจะมาเดินนะครับช้อปปิ้งซื้อของกินอร่อยๆกันนะครับทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์นะครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
4 โมงเย็นถึง5 ทุ่มนี่ถนนคนเดินลพบุรีรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนข้างๆพระปรางสามยอดครับผม
ครับผมอร่อยแน่นอนนะครับสนุกไปด้วยประวัติศาสตร์แล้วก็ด้วยความวินเทจครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
เอ๊แต่ว่าที่ลพบุรีเนี่ยนะครับเขาจะมีงานใหญ่ๆทุกปีเลยที่จัดทุกปี
ใช่ครับผมที่จะถึงนะครับในสัปดาห์หน้านี้เอง
ครับผม
นะครับนั่นก็คืองานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับผมภายใต้ชื่อคอนเซ็ปต์ที่ชื่อว่านุ่งโจงห่มสบายแต่งไทยทั้งเมืองเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับผมซึ่งในปีนี้เราจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 38 แล้วครับประจำปี
โอ้
2569 และในปีนี้จัดด้วยกันหลายวันเลยนะครับจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2569 ครับ
10 วันเต็ม
เต็มครับผม
จุใจ
จุใจครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะมาลพบุรีนะ
ครับ
มาเที่ยวมากินมาฟินแล้วก็มาร่วมกันย้อนรอยประวัติศาสตร์เนี่ยวางแผนกันดีๆนะครับ
ครับผม ครับผม
สำหรับวันนี้เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์หมดเวลาลงแล้วครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณ The Six Resort ลพบุรีโทร 096 267 1326